สวัสดีครับ ผม Mr. sokree chanel ช่องนี้ช่องฟรีสไตล์นะครับ กดติดตามกดไลค์ด้วยครับ วันนี้จะมาคุย หลายๆเรื่อง ช่องผมเป็นช่องฟรีสไตล์คุยได้ทุกเรื่อง ที่อยากจะคุย ที่ไม่ได้กระทบ ต่อผู้อื่นไม่ได้กระทบ กับผู้อื่นให้เดือดร้อนหรือหมิ่นประมาท ผู้ใดนะครับ คุยกันในแง่ความคิด ไอเดีย thinking ที่วันนี้จะมาคุยเรื่องความสุข ของคนเรา เราเกิดมาบนโลกใบนี้มีความสุขอยู่3อย่างนะครับ ข้อที่1ก็คือความรัก ที่ทำให้เรามีความสุขได้ ก็คือความรักทุกคนต้องมีความรัก มีความรักแล้วชีวิต มีความสุข ที่สุดเลย ข้อที่2ก็คือ ใฝ่ฝัน ไม่ใช่เพ้อฝันฮะใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันนั่นก็คือ เราฝันอาจจะทำงานอะไรแล้วแต่เราก็คือใฝ่ฝันไว้ก่อน ทำงานใหญ่ทำงานเล็กใฝ่ฝันเราทำงานอยากจะมีอะไรอยากจะได้อะไร การตอบสนองชีวิตเราก็คือใฝ่ฝันใฝ่ฝันก็คืออยู่ใน จินตนาการว่าก็คือมีความสุข ข้อที่3ก็คือมีอะไรทำ สักอย่างก็คือเรามีงานทำนะครับ อยู่3อย่างนี้ก็คือ มีความสุขกับชีวิตนะฮะ ใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันแล้วก็ ความรัก แล้วก็มีอะไรทำ สักอย่างก็คือ ทำให้เรามีความสุขได้ กับชีวิตถ้าเราขาดไป3อย่างนี้ในชีวิตเรา จะมีความทุกข์เช่น เราผิดหวังในความรัก ผิดหวังในความรักเราไม่สำเร็จ ในชีวิตคู่รัก ในชีวิตครอบครัว ก็คือเราก็จะทุกข์ก็ใฝ่ฝันเราล้มเหลว เรา อยากจะได้นู่นจะได้นี่แล้วก็ทำงาน ธุรกิจ ประสบความ ไม่สำเร็จล้มเหลวนะฮะ ก็คือใฝ่ฝันเราล้มก็คือทุกข์นะฮะ แล้วก็ที่3ก็คือ มีอะไรทำมีอะไรทำก็คือเรา ต้องว่า ไม่มีอะไรทำไม่มีงานทำ คนเราก็ทุกข์นะครับเรื่องไม่มีเงิน ไม่สำคัญฮะ ก็คือเรื่องที่เราไม่มีงานทำนี่ก็คือสำคัญกว่า นะครับ ก็คนเราทำให้มี3อย่างนี้ ชีวิตจะมีความสุขนะครับ Mr. sokree Channel ขอพูดแค่นี้ก่อนนะครับขอกดไลค์กดติดตามด้วยครับ อามีนสวัสดีครับ